นิทานก่อนนอนเรื่องที่ 9 เอม่อนกับส้มโอผจญภัย 9 ตอนการพบเพื่อนใหม่และพันธมิตรลึกลับ เอม่อนกับส้มโอเดินทางข้ามทุ่งกว้างไกลหลายวัน ทั้งสองผ่านป่าฝนเขียวชอุ่ม ผ่านแม่น้ำใสเย็น และปีนขึ้นเนินสูงที่มองเห็นวิวสุดลูกหูลูกตา ค่ำวันหนึ่งทั้งคู่พักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แสงไฟประหลาดก็ลอยเข้ามาใกล้ๆ เอม่อนลุกขึ้นมองอย่างระวัง ก่อนที่จะเห็นว่าเป็นวิหกเพลิงตัวเล็กสีทอง คล้ายกับนกฟินิกซ์น้อย มันส่งเสียงใสๆ ราวกับเชื้อเชิญและโบยบิน วนรอบตัวเอม่อนกับส้มโอ เจ้าต้องการให้เราตามไปหรือเปล่า เอม่อนถาม ส้มโอส่งเสียงแป้นเหมือนจะเห็นด้วย การพบเพื่อนใหม่ วิหกเพลิงนำทางพวกเขาไปยังถ้ำเรืองแสงที่กลางหุบเขา ภายในถ้ำมีหญิงสาวนักเวทลึกลับ ในตาสีเงินระยิบระยับกำลังนั่งสมาธิอยู่ท่ามกลางคริสตัลเรืองแสง เธอลืมตาขึ้นมาพร้อมยิ้มอ่อนโยน ข้าคืออาริซาผู้เฝ้าประตูแห่งแสง ข้ารอผู้กล้าและสัตว์คู่หูมานานแสนนานแล้ว รอพวกเราอะไร แต่เราเพิ่งมาที่นี่นะ เอมอนคิด อาริซาพยักหน้า โชคชะตาได้เขียนเอาไว้แล้ว เจ้าทั้งสองจะไม่เดินเพียงลำพังอีกต่อไป พันธมิตรลึกลับ อาริซาเผยความลับว่าดินแดนที่ไม่รู้จักนี้เต็มไปด้วยอาณาจักรซ่อนเร้น และยังมีเงามืดที่หมายจะครอบครองพลังแห่งความบริสุทธิ์ที่เอมอนกับส้มโอถืออยู่ เธอจึงตัดสินใจเข้าร่วมเป็นพันธมิตร เดินทางไปกับพวกเขา พร้อมกับวิหกเพลิงน้อย ที่กลายเป็นเพื่อนร่วมทางอีกตัว เอมอนหันไปยิ้มกับส้มโอ เราไม่ได้มีแค่กันสองคนอีกต่อไปแล้วนะ ส้มโอส่งเสียงดีใจแป้น ดังก้องสะท้อนถ้ำราวกับเสียงกลองต้อนรับ จุดเริ่มต้นของมิตรภาพใหม่ทั้งสี่ เอมอนส้มโอ อาลิซาและวิหกเพลิงน้อย ออกเดินทางด้วยกันสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพใหม่ก่อเกิดขึ้น กลางดินแดนลึกลับ แต่ในเงามืดไกลโพ้น ศัตรูที่ยังไม่เปิดเผยตัว ก็กำลังจับตามองพวกเขาอยู่ จบตอนที่ 9 จากนี้การผจญภัยจะไม่ใช่แค่สองเพื่อนรักอีกต่อไปแล้ว แต่จะเป็นทีมผู้กล้า